Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move.
Action ครับสวัสดีพี่ป้านาพี่สาวทุกคนไม่คนใครทุกคนนะครับ วันนี้เพราะผมตั้มนะครับวันนี้ก็เป็นหวัดนิดหน่อยนะเสียงก็เลยรอๆไปเลย <laughs> นะวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวสมาร์ทโฟนแบรนด์ที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี รู้จักกันมาตั้งแต่เกิด <laughs> มันคือแบรนด์อะไรวะ TWZ รุ่น Y ห้าเก้า สารภาพว่านี่คือครั้งแรกที่ผมได้เล่นมือถือแบรนด์นี้นะครับ <laughs> คือพี่นิวส่งมาให้รีวิว อ่า พี่นิวบอกว่าเออเนี่ยเล่นให้หน่อย แล้วก็รีวิวลง channel ให้หน่อย โอเคได้ครับได้ จัดไปชุดใหญ่ใส่กะทิกันเลยทีเดียว ผมก็ไม่เคยเล่นมือถือแบรนด์นี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เห็นนะ เวลาตามร้านนาซาเงี้ย เห็นบ่อยมากนะครับ <laughs> TWZ ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเจาะกลุ่มลูกค้าประเภทไหนนะครับ จน จนมาเล่นเองเนี่ยก็รู้เลยว่าเขาเจาะกลุ่มประเภทไหน เจาะกลุ่มประเภทหลง <laughs> หลงไปซื้อนะซื้อได้ยังไงนะครับราคากับสเปคเนี่ยค่อนข้างที่จะถ้าเกิดดูผิวเผินเนี่ยโอ้ยเหมือนจะเหมือนจะโอเคนะเหมือนจะโอเคในบางครั้งแล้วก็แต่พอได้เล่นจริงเนี่ย โอเคเลย <laughs> โอเคโอเคเลย <laughs> โอเคไปชมกันแล้วกันว่าเออมันมีอะไรให้เราได้ด่ากันบ้าง <laughs> ไปชมกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูนะครับป้าเปิดขึ้นมาโอ้โห อะไรเนี่ยลงทะเบียน TWZ Care วันนี้นะครับฟรีรับประกันเครื่องเพิ่มหนึ่งเดือนแทนแทนนะครับก็จะมีวิธีการลงทะเบียนบอกมาให้ว่าลงยังไงอ่าก็เงื่อนไขการรับประกันนะครับก็คือรับประกันตัวเครื่องหนึ่งปีแล้วก็อุปกรณ์หกเดือนนะจ๊ะถ้าเกิดว่าโดนขโมยล่ะ <laughs> ก็ไม่รับประกัน อันนั้นต้องดูแลตัวเองนะครับ คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองฮันเน่อ่ะก็มาเปิดกล่องกันนะครับ กล่องก็จะเอ่อหน้าตาประมาณนี้นะครับเปิดมายกมาปุ๊บ ก็เจอกับคู่มือแล้วก็บัตรรับประกันนะครับ คู่มือเนี่ยแนะนำให้อ่านนะครับ มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ อ๋อ ก็เป็นกรุ๊ปไลน์เขาไว้คุยทิปเทคนิคแล้วก็โปรเด็ดๆนะครับของ TWZ เขาโอ้โห ดูห่วงใยลูกค้านะ แล้วก็เป็นซิลิโคนแบบนุ่มนิ่มนะจ๊ะ สั่งตรงมาจากยันฮีกันเลยทีเดียว ฝั่งด้านนี้เป็นอะไรวะอ่าก็เป็นหัวชาร์จนะครับ ขนาดไม่กินที่ชาวบ้านเขากำลังไฟเนี่ยห้าโวลต์หนึ่งแอมป์นะครับผมจำได้ผมท่องมา ก็เป็นหูฟังโหหรูหราฟู่ฟ้าปาจิงโกะมากนะผมว่าในกล่องเนี่ยหูฟังเนี่ยน่าจะดูหรูสุดแล้ว <laughs> โอ้โห ผิวนี่แบบว่าดูแบบเงาวับชวับชเวงก็ผ่านไปนะครับ แล้วก็สายชาร์จครับ ยาวประมาณ สี่ กิโลเมตร โดยประมาณ <laughs> ซื้อไปต้องได้ครบนะครับ ตามนี้เลยมี wake up ด้วยนะ ก็คือแทนที่ว่ามันไม่มี fingerprint เนี่ย มันทดแทนมาด้วยการ wake up นะครับ ซึ่งโอกาสติดก็แล้วแต่ดวง <laughs> คือแม่งติดยากมากอ่ะรู้อะไรของมันนะแต่มันก็ดีแหละ มันมีให้มันก็ดี แต่มันติดยากไปหน่อยนะครับ ตัวเครื่องนี่หนาประมาณโล่กัปตันอเมริกา <laughs> หน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วตัวนี้เป็นเซนทรงเซนเซอร์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แบบเห็นได้เด่นชัดเหลือเกินว่าเป็นเซนเซอร์ ไม่มีการซ่อนอะไรกันเลยทีเดียว ขอบหน้าจอหน้าจอเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันโอ้มันห่างหนาเหลือเกินไม่รู้จะหนาไปไหนนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยหนาประมาณประมาณ iPhone หก อ่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของหน้าจอกันบ้าง หน้าจอเนี่ยความละเอียด เอช ดี นะครับ มุมมองนี่โอ้โหกว้างมาก คุณต้องไปเปลี่ยน wallpaper เอานะครับ เร่งความสว่างก็สว่างจ้านะครับ ใช้งานกลางแดดได้ค่อนข้างสบาย มันไม่ได้ถึงกับเกรดดีมากอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าใช้งานกลางแดดก็โอเคแหละ หน้าจอก็คงประมาณนี้นะครับในราย rate ราคา สี่ห้าพัน ก็อยู่ประมาณนี้แหละ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ดูแย่ซะทีเดียว แล้วก็ไม่ได้ดูแบบดีเวอร์ซะทีเดียวนะครับ เนี่ยให้ดู พอคุณไปเปลี่ยน wallpaper ปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเอ้ยหน้าจอมันสวยขึ้นนะจากเดิมๆเนี้ยมันแบบมันแทบจะดูไม่ได้เลยอะ wallpaper ที่มาให้ความรู้สึกที่แบบว่าไม่น่าใช้ จนเราต้องไปโหลดแอปมาแล้วก็เปลี่ยน wallpaper ใหม่ ซึ่งเป็น wallpaper ประจำแก๊งของเราเองนะจ๊ะก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะ feeling การ touch ก็ดีดีครับ โอ้โห touch นี่ลื่นมากนะครับ โอ้โห เอส เจ็ด ยังอาย <laughs> feeling การ touch นะครับสโลแกนก็คือ touch วันนี้พรุ่งนี้ไปนะครับดูดู <laughs> คือ feeling การ touch มันออกจะหน่วงๆไปหน่อยเวลาพิมพ์ตอบกิ๊กตอบอะไรเงี้ยคือไม่ทันการอ่ะเอาจริงๆอืมคือ launcher เงี้ยเขาจะมีมาให้สอง launcher นะครับคือ free launcher กับ launcher สามมันจะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะครับผมว่าไอ้ launcher ที่ติดมาตอนแรกอ่ะดีอยู่แล้วนะไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกอันนี้มันดูแบบแบบเรียบๆเกินไปนะเป็นแบบเขาเรียกว่า pure Android นะครับอีกอันนึงก็คือจะเป็น launcher ที่แบบว่าปรับแต่งมาให้แล้วอะไรประมาณนี้นะจ๊ะซึ่งก็แล้วแต่ชอบก็แล้วแต่ชอบแต่ผมชอบไอ้ Free โอ เอส เขามากกว่ารู้สึกว่ามันมันโอเคกับชีวิตการเล่นโซเชียลมีเดียนะครับก็พวก ไลน์ ไอ จี Facebook Facebook อะไรเงี้ยปุ๊บ Facebook เนี่ยโอ้โหแบบลื่นมาก <laughs> นี่เห็นไหมตะกี้ touch ไปแล้วมันมันมี reaction แปลกๆเห็นไหมเจ๊เจ๊เจ๊อันนะอันนะ คือ feeling นี้ผมเจอล่าสุดเมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วครับ <laughs> โอ้โหโอ้โหมีค้างด้วยครับนิดนึงนิดนึง ว้ายตายแล้ววิตายแล้วเธอว้ายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคือถ้าเกิดจะเล่นให้ลื่นเนี้ยต้องต้องโหลดแล้วรอแป๊บหนึ่งอ่ะกดสลับไป Messenger ครับมันก็มาเลยนะเพราะว่าเราเราเปิดค้างไว้อยู่แล้วเออโอเคไว้อยู่ไว้อยู่มันก็มีมีอ่ะเดี๋ยวให้ดู feeling เวลาพิมพ์นะครับพิมพ์ไปปุ๊บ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 อ่าโอเคโอเคยังทันอยู่เดี๋ยวพอพิมพ์ยาวๆดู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  <laughs> มันจะ delay หน่อยๆเห็นไหมมันจะ delay หน่อยๆซึ่งถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเครื่องที่มันแบบไวๆดีๆอะไรเงี้ยมันจะไม่มีอาการ delay อย่างนี้เลยสโลแกนก็คือ touch วันนี้พรุ่งนี้ไปนั่นเองนะรุ่นนี้ดีมาก <laughs> ห้าพัน ควรจะดีกว่านี้นะ feeling การ touch ก็ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะนี่คือว่าตรงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูใน ไอ จี กันป้าบโอ้โหผู้สาวน่ารักเหลือเกินโอ้โหไวมากครับอันนี้ ไอ จี เขาเองนะครับไปติดตามไปอะไรกันได้นะครับโสดครับโสดซิง swinging ที่เห็นรูปผู้หญิงนี่คือเพื่อนครับเพื่อนเพื่อนสนิทแต่ดูรูปก็โอเคนะความจริงจอมันก็สวยนะครับสวยในระดับหนึ่งที่ที่รับได้นะคือ ห้าพัน ได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วแหละนะครับแต่ว่า feeling การ touch มันแย่ไปหน่อยแค่นั้นเองนะแล้วก็พูดกันตรงๆนะครับอืมโอเคเดี๋ยวมาดู YouTube กันนะฮะสีก็สีสดไม่ได้ดูขี้เหร่อะไรเรื่องสีเรื่องเรื่องอะไรเนี่ยหน้าจอก็โอเคนะครับเป็นจอ เอช ดี ที่บอกตรงว่าไม่ได้ขี้เหร่แต่ว่า feeling การ touch มันไม่ดีแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวไปดู Transformer ภาคใหม่กำลังจะเข้านะครับภาคสุดท้ายแล้วแหละเขาเรียกอะไรนะ The Last Knight อ่าโฆษณา Apple ป่ะ <laughs> ลำโพงอยู่ด้านหลังครับถ้าเกิดว่าคุณคว่ำปุ๊บเนี่ยเสียหายแน่นอนเพราะไม่มีตุ่มหรือว่าไม่มีอะไรมากันเลยโอ้ดีไซน์ได้ดีดีนะคะโอ้เป็นไงสีก็โอเคนะสีสวยเลยนะครับแล้วก็ลำโพงเสียงดังครับแต่ว่ามิติทรงมิติเสียงเนี่ยอย่าไปคาดหวังนะครับไม่มีเลยนะมันก็ก็ตามราคาแหละอืมไม่ต้องไม่ได้แบบหวือหวาฟื้อฟ้าอะไรมากมายนะอ๋อฟังเพลงแล้วกันนะครับฟังเพลงจากแอป JOOX Free Music App ฟังเพลงมันก็กลางๆอ่ะฟังจากหูฟังก็พอฟังได้แหละไม่ได้เพราะพิงจะติงนองนอยอะไรแล้วก็ฟังกับลำโพงเนี้ยมัน <laughs> มันไม่เพราะซะเลยนะครับนี่คือพูดตรงๆนะอันนี้ไม่ได้เล่นมุกแล้วนี่เรื่องจริงจังละเสียงมันจะแห้งไปหน่อยแต่ความดังมันมีนะครับคือมันได้แต่ดังอย่างเดียวอะแต่มิติมันไม่มีเลยใครที่จะไปซื้อเอาไปฟังเพลงแบบว่าฟินๆให้มีความสุขเนี้ยไม่แนะนำ <laughs> นะครับลองมองตัวอื่นดูนะมาต่อด้วยเรื่องของกล้องนะครับกล้องเนี้ยก็มีพวกลูกเล่นที่ต้องเรียกว่าทั่วไปเลยนะครับหน้า ยู ไอ ของกล้องก็ก็ไม่ค่อยสวยแล้วแหละแล้วก็ shutter lag กล้องเนี่ยค่อนข้างเยอะก็คือว่ากดวันนี้พรุ่งนี้ติดอะไรประมาณ <laughs> คือมันจะหน่วงประมาณสักวิถึงสองวินะครับในการกดชัตเตอร์แต่ละครั้งเนี้ยมันไม่ได้รวดเร็วทันใจนะครับแต่ว่าเอ่อน่าจะเซอร์ไพรส์ที่สุดสำหรับผมเลยนะก็คืองานวิดีโอกล้องหลังครับมันมี Face Detection มาให้ด้วยถึงแม้ว่าชัตเตอร์มันจะ lag เนี่ยแต่งานวิดีโอมันผมว่ามันโอเคนะใน rate ห้าพัน ผมว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับมี Face Detection มาให้ถ่ายกลางคืนก็โอเคนะครับรู้สึกว่าตกใจนิดหน่อยถึงแม้ว่าเอ้ยอย่างอื่นมันมันดูแย่แต่เรื่องงานวิดีโอเงี้ยคือมันมันใช้ได้อืมมี Face Detection นี่แหละที่ผมแบบรู้สึกตกใจนิดๆเอ้ย <laughs> Interbrand บางครั้งเครื่อง เจ็ดแปดพัน ยังไม่ใส่มาให้เลย Face Detection แต่โอ้โหเครื่องพี่แกนี่จัดมาให้ก็ถือว่าโอเคครับโอเคสำหรับผมชอบนะในงานของงานวิดีโอเพราะ Face Detection เนี่ยมันได้ใช้นะครับมันได้ใช้สำหรับผมนะที่ได้ใช้งานวิดีโอบ่อยๆเนี่ยรู้สึกว่าเออปลื้มปริ่มกับมันนะโดนด่ามาหลายเรื่องและเรื่องนี้ขอชมเชยเขาหน่อยนะครับงานวิดีโอก็ความละเอียด Full เอช ดี ครับมาดูคะแนน AnTuTu กันนะครับ AnTuTu ได้ไปที่ สามหมื่น นิดๆนะครับ ranking อยู่อันดับนู่นดาวไซย่าเลยทีเดียวคือมัน ซี พี ยู มันเป็น MediaTek หกเจ็ดสามเจ็ด ซึ่งมันไม่ได้แรงเลยดูทั้ง สอง ดี สาม ดี คะแนนพวกนี้ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะครับเนี่ยดูดูดูอ่าคือมัน มันไม่เหมาะทั้งเรื่องของการเล่นเกมแล้วก็เรื่องของการเล่นโซเชียลเงี้ยผมว่า <laughs> มันทำอะไรได้ไม่ดีเลยนะครับนี่คือพูดกันตรงๆนะซื้อไปผมว่าค่อนข้างผิดหวังนะครับใน rate ราคา ห้าพัน ความคาดหวังผมมันต้องได้เยอะกว่านี้อืมจริงๆนะครับใน rate ราคาที่เปิดตัวมา ห้าพัน นะสำหรับผมถือว่าสอบตกเดี๋ยวมา test เกมให้ดูกันนะครับเกมที่โหลดมาก็เป็นเกมประจำนะครับ Future Fight อาร์ วี อะไรพวกนี้อ่ะมาดูกันว่าเล่นได้ลื่นหรือเปล่านะเปิดมาที่เกมแรกครับเกม Future Fight รังสิตนะครับสาวๆเยอะซะเหลือเกินตอนเย็นๆเนี่ยเดินกันให้ควักเลยปรับความละเอียดสูงสุดนะครับยืนยันจากที่ลองเล่นมานะครับลื่นไหมไม่ลื่นเลยนะครับเอฟเฟกต์สุดนะเพราะว่า rate ราคานี้ สี่ห้าพันเนี้ยคือปรับสุดปรับไม่สุดอะยังไง Future Fight รังสิตมันก็มันก็ไม่ค่อยต่างอยู่แล้วแหละจากที่ลองมาหลายตัวอืมก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับมีอาการกระตุกกระตักกระตุกกระติกให้ได้เห็นกันแล้วอีกอย่างก็คือ feeling การ touch มันมันไม่ได้เลยอะสำหรับผมนะ feeling การ touch มันไม่โอเคมากๆนะครับรู้สึกว่ามันหงุดหงิดอะเวลาเราเล่นเกมเงี้ยบางทีมันมันไม่ได้นะครับ feeling การ touch มันไม่ได้อืมแล้วก็ ซี พี ยู มันก็ไม่ได้แรงมาก จี พี ยู ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับมันไม่เหมาะไม่ควรการทั้งหมดแต่ว่าเล่นได้นะเล่นแบบแก้ขัดอะไรเงี้ยโอเคได้อยู่เต็มสิบให้ไปประมาณสักหกแล้วกันนะในส่วนของเกม Future Fight ซึ่งมันมันมันผิดมาตรฐานไปมากใน rate มือถือราคา สี่ห้าพัน เนี่ยควรจะได้เยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับจริงๆอืมเกมต่อมาครับเกมสุดฮิตณเวลานี้เหลือเกินนะครับฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองมันก็คือเกม อาร์ โอ วี นะจ๊ะไม่ใช่ อาร์ โอ อี นะ อาร์ โอ วี <laughs> เกม อาร์ โอ วี เนี่ยจากที่ลองเล่นมานะครับ frame rate ก็อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ นะครับ สิบเก้า ยี่สิบ ประมาณนั้นปรับเอฟเฟกต์ทุกอย่างสุดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เล่นกับ Wi-Fi นะถ้าเกิดเล่นกับ สามจี สี่จี ก็ขอให้สัญญาณนิ่งๆหน่อยเกมนี้ก็เล่นได้ลื่นแล้วนะครับเป็นเกมที่ ใช้สเปคพอสมควรนะครับแล้วก็ใช้เน็ตใช้การประมวลผลที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนเพราะมันเป็นเกมออนไลน์อืมก็เลยอ่ะเอามา test ให้ได้ดูกันนะครับ frame rate ก็อยู่ประมาณนี้แหละถือว่าลื่นได้ไหมไม่ลื่นนะไม่ลื่นค่อนข้างที่จะหน่วงๆด้วยซ้ำไปแล้วก็ frame rate ก็ตกต่ำมาก สิบเก้า ยี่สิบ อะไรประมาณนี้มันไม่โอเคเลยสำหรับผมในการเล่นเกมนะครับดังนั้นคะแนนในส่วนของ อาร์ วี ผมให้ไปที่ประมาณสักเจ็ดละกันเจ็ดเต็มสิบคือพอเล่นได้แต่ว่าไม่มีความสุขเอ่อเดี๋ยวมาดูเซนเซอร์กันนะครับเซนเซอร์ที่ให้มาเงี้ยก็ครบเลยครับหายไปครบเลยมีมาแบบเขาเรียกว่าอะไรวะแค่พอได้ใช้ <laughs> <laughs> มีมาให้ได้ใช้นะครับ ก็มี accelerometer แล้วก็ light sensor อะไรพวกนี้ที่มันแบบว่าต้องใช้จริงๆอ่ะเออนั่นแหละ แล้วก็เซนเซอร์ที่ให้มาคุณภาพเซนเซอร์ก็ไม่ได้ดีเลยนะครับ ก็ดูอย่างเนี่ยเซนเซอร์พวก light sensor เนี่ยเลขมันแบบไม่ถี่เลย ซึ่งมันเป็นบอกการบอกคุณภาพเซนเซอร์ว่ามันไม่ได้ละเอียด ก็นั่นแหละครับ ให้มาสี่ซาห้าตัวได้พอได้ใช้งานขำๆนะอย่าไปซีเรียสมากนะครับ ถ้าเกิดผมซื้อมาด้วยราคา ห้าพันเนี่ยผมซีเรียสแน่นอน <laughs> มาอย่างนี้โอ้โห เรียกได้ว่าไม่มีความคุ้มค่ากันเลยทีเดียวณจุดๆนี้นะครับ มาดู จี พี เอส Test นะครับสำหรับคนที่จะซื้อไปที่จะนำเข้าป่าเข้าเขาลำเนาไพรนะปุ๊บเดี๋ยวมาดูความว่องไวในการจับสัญญาณกันปุ๊บรอครับ <laughs> กดเปิดแล้วรอครับ test กับแอป Android จี พี เอส Test นะครับโอ้โหรอ รอได้รอไป <laughs> ว่ามันนานผิดปกติแล้ววะเนี่ย <laughs> มันใส่ จี พี เอส ไหมหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยมาแล้ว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  โอ้โห มีแต่ของอเมริกาครับ ก็ใช้เวลาในการรอค่อนข้างนานนะครับ ถ้าเกิดว่าไปติดอยู่ในภูเขาอะไรเงี้ย อาจจะโดนหมีขย้ำโดนงูฉกตายซะก่อนที่จะจับ จี พี เอส ได้ เข็มทิศก็ไม่มีมาให้ เรียกได้ว่าโคตรกัก <laughs> ใครที่ด่าซัมซุงตระกูล J ว่ากักนู่นกักนี่นะ มาด่าตัวนี้ด้วยแล้วกัน เพราะไม่มีมาให้ แซวแซวแซวก็มันไม่มีเข็มทิศมาให้จากที่เราเนี่ยได้ชมรีวิวกันไปนะครับ ก็จะคง ประทับใจกันอย่างรุนแรงเหลือเกินนะจ๊ะ ก็จุดเด่นเนี่ยก็คือมันหนึ่งเลย ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยผมว่าคุณหาได้ง่ายแน่นอน เพราะว่าราคาร้านร้านรับส่งไปที่เอาไปขายตามร้านตู้เนี่ยผมว่าถูกแน่นอน <laughs> เพราะว่าผมไม่รู้ว่ายอดขายมันดีหรือเปล่านะ แต่ผมเห็นร้านนาซ่าร้านขายส่งมือถือแถบมาบุญครองอ่ะ ซึ่งผมไปเดินแวะเวียนร้านเขาบ่อยนะครับ ก็เห็น <laughs> ทุกครั้งเลยมีจะมีคนไปเหมาเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไปเช็คดูในหน้าเพจร้านเขาเนี่ยจะเห็นว่าไอ TWZ บางครั้งเนี่ยมันก็ติดโผมือถือที่ขายดีซะด้วยซ้ำไป แต่ <laughs> แต่ว่าก็งงๆอยู่เหมือนกันเอ๊ะจะขายใครวะเออเนี่ยก็ก็นั่นแหละครับ ก็ข้อดีก็คือหาซื้อง่ายนะครับ แล้วก็ <laughs> หาซื้อง่ายแล้วก็อะไรอีกแล้วข้อดีมัน นึกไม่ออกเลย เอาเป็นว่านั่นเลย <laughs> ไปถึงข้อเสียกันบ้างนะโอ้โหข้อเสียนี่ประมาณหางว่าวอ่ะก็คือสเปคกับราคามันมันต้องพัฒนาไปหน่อยนะครับต้องไปอีกต้องไปต่ออ่ะคุณต้องพัฒนาต่อมันถึงจะถึงจะเรียกได้ว่าคุ้มกับราคานะครับไม่ใช่ว่าเขียนสเปคมาให้มันดูดีแล้วการใช้งานประสบการณ์การใช้งานเนี่ยส่วนตัวนะจากที่จากที่ผ่านมือถือมาเยอะเนี่ยพูดตรงๆเลยนะครับว่ายังไม่ได้สำหรับผมนะถ้าผมเกณฑ์คะแนนสอบผ่านไม่ผ่านผมไม่ให้ผ่านราคา สี่พันเก้าร้อย อย่างเงี้ยรู้สึกว่าเหมือนจะดูคุ้มนะแต่มันไม่คุ้มเลยนะครับ สี่พันเก้าร้อย มีมือถืออีกหลายตัวที่ทำได้ดีกว่านี้เยอะจนถึงเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆอืมคือไม่ไม่ไม่จำเป็นว่าไม่เป็น inter brand แล้วยัดสเปคมาถึงจะคุ้มไม่ไม่เลยนะครับประสบการณ์การใช้งานเขาเนี่ยส่วนถามผมนะผมผมไม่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 โอเคนะครับทั้งเรื่องของสเปคที่ที่เป็น quad core เขียนมาเป็น quad core แต่ว่าเป็นหกเจ็ดสามเจ็ดเงี้ย MediaTek หกเจ็ดสามเจ็ดซึ่ง มันแบบรับไม่ได้นะครับรับไม่ได้ราคา ห้าพัน น่ะบางทีเพิ่มมาอีกพันหนึ่งคุณได้สเปคที่แบบหลุดโลกกว่านี้เลยก็ได้นะครับแล้วก็มือถือแบรนด์จีนในเรทราคานี้ก็ให้สเปคที่ดีกว่านี้เยอะนะครับเรื่องทั้งเรื่องกล้องเรื่อง feeling การ touch เนี้ยผมขอติอย่างรุนแรงเลยว่า เฮ้ยนี่มัน สองพันสิบเจ็ด แล้วนะ <laughs> feeling การ touch ยังเป็นอย่างนี้อีกเหรออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ก็ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับแบรนด์นี้ก็เอาใจช่วยแล้วกันคือเราไม่ใช่ว่าเราจะด่าอย่างเดียวนะครับเราเราต้องชี้ให้เขาเห็นด้วยว่าเอ้ยมันต้องพัฒนาไปยังไงเพราะอะไรเราถึงได้ได้พูดอย่างนี้นะครับก็อย่างที่รีวิวไปเลยนะจ๊ะดูแล้วชอบก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝาก subscribe channel บอยแบนด์กันด้วยนะครับขอบคุณสำหรับ หนึ่งแสน sub ไม่รู้จะหลงเข้ามาด้วยหรือเปล่า <laughs> มึนเมากดนะครับถ้าดูแล้วชอบก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝาก subscribe นี่แหละนะครับแล้วก็แฟนเพจก็มีนะครับเพจใหม่ search ไปเลย GU ZAP นะครับเป็นเพจที่เอามาเป็น community คุยกันสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะนะครับไม่มีขายของแน่นอนเพจนี้นะครับเพราะว่าผมการันตีเอง <laughs> โอเค วันนี้ก็หอมปากหอมคอแล้วนะจากรีวิวความรู้สึกกันนะครับว่าใช้งานแล้วรู้สึกยังไงเออก็พูดกันตรงๆนะครับพูดกันตรงไม่มีอวย <laughs> เพราะเป็นเครื่องที่พี่นิวส่งมานะจ๊ะโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ <laughs> โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกัน
So